สวัสดีทุกคนนะฮะ เข้าสู่วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันที่สิบ
วันที่สิบนะฮะพฤศจิกายนเป็นวันที่หัวยุ่งที่สุดในรอบปีนะฮะ กูวิเกียจหวีแล้วฮะ <laughs> ก็โทษที่ลืมเปิด คลิปนะฮะมาเปิดคลิปในห้องเรียนเลยแล้วกัน อาจารย์ก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
พรุ่งนี้ก็มี
สุดสุดสุดยอด
กายกรรมหนึ่ง มันในห้องแดงหล่อมากแบบ หล่อมาก พี่เลี้ยงออกค่ะ พี่เลี้ยงไว้
ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวติดนักอื่นเขาอีก
กระทืบแม่ง
ทืบเลย ยอม กี่รอบก็ได้ แสงสวยมาก
อุ๊ย
แสงสวยมาก ไม่เอาคนนั้นแน่นอนกันซีน แน่นอน โอ้หน้าสดยังสวย
อย่าบอกนะว่าเธอไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์ถ่ายวิดีโอเฉย
นี่ไงเธอทำอย่างนี้เอ็ม
ๆ ไม่เอาเซ็กเสื่อมมาก สวัสดี โอ้โห อเมซอน สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดี สวัสดีสู่ยามค่ำคืนของวันที่ สิบนะฮะ วันที่สิบใช่ วันที่สิบ พฤศจิกายนเด้อวันนี้ก็ได้ไป เรียนนะฮะ ตอนตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็ได้ซ้อมละครเนาะ ไม่รู้ตอน ตอนเปิดคลิปวันนี้ก็ลืมเปิดคลิปที่ห้องเพราะว่ารีบเกินนะฮะ กลัวไปเรียนไม่ทันเพราะว่า เรากำลังจะกดถ่ายคลิปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์เข้าห้องแล้ว แล้วเรายังอยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ในห้องเลย ก็เลยไปเลยจ้ะ เลยไปเปิดในห้องนั้นแล้วกัน แล้วตอนที่ถ่ายน่ะ อาจารย์ก็ยังยืนอยู่นะ <laughs> ไม่แค่เราเป็นเด็กเรียน ไม่ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็รู้ <laughs> โอเคนะฮะ <coughs> วันนี้ก็ได้ทำละครแล้วก็ได้กลับมาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลยเพราะว่า เราจะ พักผ่อนเมื่อกี้เพิ่งคุยกับแม่เสร็จแล้วก็อะไรเสร็จก็ตอนนี้ก็ชิวๆนะฮะ <laughs> แล้วพรุ่งแล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็จะได้น่าจะได้ไป ทำอะไรสักอย่างนะจะได้ไปทำฉากเพิ่มนะฮะก็ เรารู้กันเลยว่าจะได้ทำฉากเพิ่มอะไรหรือเปล่าเราจะได้ทำอะไรกันบ้างเราต้องรอดูเพราะพรุ่งนี้ไม่ได้เรียนอะไรแต่ว่าก็ต้องไปเตรียมของเตรียมอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อย แต่จ้า บ๊ายบายให้เจอกันพรุ่งนี้เนาะที่สิบเอ็ด